ไปแลกิจกรรมการบริจาคโลหิตถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบรมราชินีกันบ้างค่ะ โดยศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาค่ะ ร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เทหน่วยคลังเลือดและเวชศาสตร์บริการโลหิตโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนานำโดยพันเอกสมคิดคงแข็งผู้บังคับศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนามอบหมายให้ร้อยตรีหญิงฮามิดะกะลูแปผู้บังคับหมวดทหารพรานหญิงสังกัดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สี่สิบเอ็ดนำนักเรียนหลักสูตรการฝึกทหารพรานหญิงจำนวนสามสิบคนรวมบริจาคโลหิตเพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งศูนย์ฝึกทางยุทธวิธีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนารวมกับหน่วยคลังเลือดและเวชศาสตร์บริการโลหิตโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จัดขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติตลอดจนให้กำลังพลของหน่วยได้แสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณค่ะ
อีกทางทางหน่วยต้องการมีส่วนรวมนะคะแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยลดภาวะขาดแคลนโลหิตซึ่งนักเรียนหลักสูตรการฝึกทหารพรานหญิงทุกคนที่ร่วมบริจาคเลือดในครั้งนี้ก็ล้วนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความเต็มใจมีความเสียสละแล้วก็มีความตั้งใจที่จะมาร่วมกันบริจาคเลือดกันในครั้งนี้สำหรับเลือดที่ได้จากการบริจาคในครั้งนี้ค่ะก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เพื่อจะนำไปใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ต้องการเลือดต่อไปค่ะลองฟังเสียงแรกค่ะ
ดิฉันได้พากำลังพลทหารพรานหญิงที่เข้ารับการฝึกหลักสูตรหมู่ทหารพรานหญิง รุ่นที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่เขารับการฝึกที่อยู่ศูนย์ฝึกยุทธวิธีนาทวีนะคะ น้องๆได้มีจิตศรัทธาที่จะมาร่วมบริจาคโลหิตเพื่อได้ต่อชีวิตให้เพื่อนมนุษย์ ของเราด้วยกันที่ต้องการโลหิตที่มีความเดือดร้อนในด้านนี้เพื่อจะมามาบริจาคค่ะ เพื่อ เป็นแด่ให้กับ พระราชินีค่ะเพื่อให้พระราชินีเนี่ยเป็นร่มโพร่มไทรและก็อยู่เป็นมิ่งขวัญให้แก่ปวงชาวไทยตลอดไปค่ะ ขอให้ท่านเป็นมิ่งขวัญให้ปวงประชาเป็นกำลังใจให้กับ ปวงชนชาวไทยสำหรับทหารพรานหญิงเรานะคะมองว่าท่านเป็นผู้หญิงที่แกร่งแล้วก็ ถ้าพูดเหมือนภาษาทั่วไปตอนนี้คือท่านเป็นไอดอลของน้องๆนะคะเพราะว่าท่านก็เป็นทหารด้วยค่ะ